เนปจูนถอยหลังในราศีมีนนะคะ เนปจูนอยู่ตรงนี้นะ กำลังจะเดินถอยหลังหรือว่าเรียกว่า retrograde ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนจนถึงวันที่ หก ธันวาคมนะคะ มันเป็นการล้างภาพจำความเข้าใจแบบเดิมๆ แล้วก็โอกาสที่หลายๆคนได้เจอก็คือการเยียวยาจิตวิญญาณ เติบโตในเรื่องความเชื่อที่มากขึ้นกว่าเดิมมากๆ ความท้าทายที่มีก็คือการหลีกเลี่ยง ภาวะด้านชา การก้าวข้ามผ่านความต้องการอะไรบางอย่างที่อยากจะหลบหนีไปให้ได้ เนปจูนคือราชาแห่งดนตรี จิตวิญญาณ มีการถอยหลังในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่ดีมากๆ ที่เราจะเข้าไปค้นจิตใต้สำนึกที่ซ่อนไว้ จนเราเข้าไม่ถึง เป็นของขวัญที่ล้ำค่า อาจจะเจ็บปวดเมื่อเราค้นเจอ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดการเรียนรู้ และเยียวยาได้เป็นอย่างดีการสะกดจิต ความฝัน การ visualization คือการนึกสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ เป็นเหมือน เมจิกอะ เวทมนต์ที่ทำให้คุณได้เข้าถึงพลังงานของเนปจูนในครั้งนี้สำหรับหลายคนที่รู้สึกหลงทางไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนะคะ พลังงานของเนปจูนแล้วก็ราศีมีนเนี่ยจะบอกถึงภาวะสับสนปนกันหมดเลย จัดการอะไรไม่ค่อยได้ เราไม่ได้ใช้สัญญา ถ้าเราไม่ได้ใช้ intuition ดีๆนะ ก็จะต้องบอกว่ามันอาจจะหลงทางได้ง่ายเหมือนกัน ภาวะความเสี่ยงที่จะติดอะไรบางอย่างเป็นพิเศษในเรื่องของวัตถุนิยม ทีวี เทคโนโลยี สื่อ เอ่อ Netflix อาหาร ความรัก อะไรก็แล้วแต่ที่เราติดมากเกินความพอดี ซึ่งสิ่งที่เราติดนั้นมันจะมีรากเหง้าว่าจริงๆเกิดจากอะไร เช่น ติดกิน เพราะอะไร รู้สึกขัด ต้องการความรัก คือทุกอย่างสิ่งมันสัมพันธ์เชื่อมกันหมดเลย การถอยหลังของเนปจูนรอบนี้ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ถ้าเรามีขอบเขตในชีวิตที่ชัดเจน มีเส้นขอบเขตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เนปจูนอยู่ในราศีมีน การมีขอบเขตในความสัมพันธ์ ในนิสัย วินัย การกิน การเชื่อมกับจิตวิญญาณความเชื่อต่างๆนะคะ ถ้าเราแนะนำก็คือต้องการต้องแยกแยะให้ดีนะ ระหว่างความจริงแล้วก็ fiction นิยายให้ได้นะคะ ซึ่งบางทีมันยาก แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เราจะปลดปล่อยความเศร้าความเสียใจ ถ้าหลายคนเศร้าเยอะช่วงเวลานี้นะคะ คุณต้องเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นพลัง แล้วก็เปิดใจกว้างๆเลย ให้ความสดใสเนี่ยเข้ามาในชีวิตได้นะคะ ลองเอาสิ่งนี้เป็นพลังให้ตัวคุณ คุณทำได้แน่ๆค่ะ